เอาพี่น้องเอาไม้ขึ้นแล้วละจ้าพอสุกกำลังสิแหกมัน โอ้แตกดีม่อนดีพ่อใหญ่บ่ตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เงี้ยท่านเขา ปลาลา
เอาบ่ปากกันนะพ่อใหญ่
เป่ง
เอาพ่อใหญ่
เออปากกาใหญ่ไหม
อันนี้มันก็เน็กตีนเนาะ อ่ะ หลายพอนี่หันนี่ มาอีกแล้ว อ่ะ
ปลา
ตึกเงี้ยบ่เดียวนี่มันตึกหลายแต่ตอนนี้ตอน
สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนจ้า มาล้อมซุ่มพี่น้อง พอสุกกำลังต่อด่าง ต่อยากที่พอสุก เป็นได
อีสานยากก็ได้ เอาหลักขันมันบ่ได้
พอสุกกับพอปอม เอาด่างล้อมแล้วพี่น้องเดี๋ยวตาสิเอาไม้ขึ้นจ้า
ปลาน้ำลึกมันบ่โดด น้ำตื้นมันยังโดด
จักแล้ว
ปลาลึกมันสิแล่นน้ำตีนตัว
เรียกว่าหลายบ่เป็นเด้อหลาน้ำท่วมคอปังทั้งบักแก้วบักลังซั่น
เออ เออพอสุกเขาก็เอาไก่มาทางผีหลายๆก็ได้เด้ล่ะ เอาก็เอาถ้าตึกแหน้ำเพิ่นนี่ล่ะเอาไม้ขึ้นซอยเพิ่นซื่อๆนี่ พอปองกำลังนี่ปันไผปอม เจ้าเน็กอันลูกแหติ เน็กตีนติ
เออกันเน็ตตัวบ่เน็ตนี่
เออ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 
ดึงอัน ดึงนั่นมือดึงด่างนะแม่ด่าง เอามือดึงด่างนี่ยำตะลูกไปเลยยำตั้งด่างลงมาได้
เอาพื้นนี่คือสั่นแท้ไว้สุก
ฮะ
พื้นนี่คือสั่นแท้
ใส่
นี่แหละพื้นนั่น
นี่มันก็ตัวสองอันนะ เสียบหอดเสียบ
เออ
ตอนมีปลาไหม
เอาพี่น้องบัน
ที่ที่ตัวยังสิมีปลาให้เนาะ
กำลังสิพากันเอาอัน ป้านึกว่าบักหอยหยังนี่หอยเป็นหอยตาย
สูบมันติดใหม่หรือหมักนี่
ติไม่เหมือนไม่หาเก็บบักหอยจูบเด้อ
โอ้ยว่านเขาตื้อแหแม่มูแหที่เขาเบาไหม
อืม หอยยังทมแต่หน่วยใหญ่ดิกำลังเอาใหม่ขึ้นจ้าพี่น้อง พญสุกเบิดแห้งแล้ว
เอางานที่มันเชื่อมันว่าตัดใช่ไหม
เยี่ยมใหม่ลงน้ำกันเลยดิ
ตรงไหนวะ
เชี่ยใหม่อ่ะ
นี่เดี๋ยวมันเอากินยากหลังเสีย
เอ้ยเชี่ยยำปลายังขึ้นบางได้สิไปหักได้พะไง
ถึงไม่ได้หรอก หนักที่บัด บ่กัด
สิพากันเอาอัน
มันไป
เอาไม้ขึ้นจะเอาปลดไม้ขึ้นเนาะพ่อใหญ่เนาะ
มันก็มีแบบปลาต่ำให้
ฝนตกมันแล่นออกเบิดติ
บ่
บ่ออกจากกันเลย
ปลาใหญ่ก็อยู่ในนี่ล่ะ
เอาออกง่ายละในก็มาเป็นโคน
ค่อยๆใจใจฮ้อน
อืม
ก็ค่อยๆดึงขึ้นละ
เอาพี่น้องเอาไม้ขึ้นแล้วละจ้าพอสุกกำลังสิแหกหมาน
ครั้งแรก
บ่มีหมองลงเด้อบัดนี้นี่เด้หมองหนึ่งทางลง
รู้นั่งกินคน
เอาไปเลยอ่ะ
ไปสุก มองด่างมันคือเป็นเงียบเงียบเป็นปลาเขาคือปลาออก
ใช่
ปลาสีเขาคือปลาสีออกนี่นั่นนั่นช่องนั้น
นี่เรามองเอา
เอามันได้กล้วยก่อนเด้อ
เอาบาทแรกแหกหมาน
จงไว้เข่งหนึ่ง
จงไว้เครื่องหนึ่งอยู่
อันแรกออกดีหรอก
ตำกว่าตัวนึงไปไทย
อ่ะ
ตำใหญ่ติพ่อใหญ่
นี่เลยหรอก
คุณ <laughs> เห็นบอลเราฟังดิ
อืม
นั่งได้เหรอตัวเฮาไหม
หนังเลย
ฮ้อนปานนี้มาแก้เสียเลยเหรอก็
ไม่ ปดแหชั่วโมงหนึ่ง
นะ
ปลาขาวมาหาตะเน็กจริงหรอ
ไว้หามีปลาใหญ่เด้
กันทุ่นปลาใหญ่เขาก็จังหอกมันเอก
คือพ่อใหญ่ปอมเห็นบ่เสียดายแต่ปลาน้อยปลาใหญ่หลุดมือ
อันนี้รุดก็ว่าเป็นอย่างนี้อยู่ในนี่เนี่ย มันกว้างเหรอวะซ้ำตึกในสางนี่นี่
เออ
<laughs> ฮะ ซ้ำตึกในสาง
นั่นปลาขึ้นเฟียดัง แม่นเฮาอั่นตึกบ่เบิด
ป้า
มื้อรุ่นเฮาจะมาตึกก็ได้เฮาบ่ต้องรื้อ
ดัง ป้า
อิหยัง
เอาไหม
กลางวันนี้เลยเนาะ
เออ
เนี่ย
เป็นหยัง
มาสามมันเราอีกเจ้าตึกเป็นบ่
<laughs> สองคนสามอันติ
มาสามแหคนนี้
พ่อใหญ่แดงซีมไปไสน้อมื้อนี้
ไปทางลง
นี่ลงนี่ก็ได้พ่อใหญ่
ต้องขางคุณก็ได้
พอตัวไป
บัว
เน็กตีนเนี่ย
ว่า ปลาขังไว้ก็ได้มันคือบ่พอเลย
เฮ้ย กันหอยกันเจ้าก็ใส่ถุงกันเนี่ยเจ้าขึ้นมาเจ้าของสิเหยียบไหม
เอาห้อยแต่ห้อยแต่
นั่นล่ะหังเหยียบคัก
พูนดึกขึ้นสูงๆพู้นผู้เก็บจั่งสิเก็บได้เด้ดึกเข้าป่าเก็บบ่ได้
เออ เมียนดิ ขึ้นมาหันเหยียบหันเฮงเลย
เอาพ่อใหญ่ปอมพี่น้อง โอ้แตกดีม่อนดีพ่อใหญ่
งมมันกันนะ โอ้ยทำแล้ว
เอา
ไปใช้ดิ
มันมันมัน
ทำพืชบนึง
ตำในแหข้างนอก
ทำนี่เหีย
เอาคือบ่ตาย
<laughs> พุ่นน่ะบ่อนอยู่ในป่าบัวพุ่นน่ะ ตามรถ
ทำพืชบนึง
บัวสู้นแม่ แต่ที่โดด
โอ้ยโอ้ยเหยียบแหขาดเลยฮะ
อืม
มันข่อยก็นั่นเห็นนะ
ไม่เนี่ย ไม่ขึ้นมาหมดแหขาดเลย
โอ้ยกกกกกโอ้ย
ที่ไก่ตีนแต่นี่
ใจเปียในมันนี่ละฮ้อน นี่ซุ่มไม่ได้ยังตัว
งาใหม่ลามไปก่อน
คือหมุดคักแต่ไปปอม <laughs> มื้อหนึ่งสาหัวไหลยางมาผมเราเป็นห่วงโยงขึ้นก็ถาวงออันละ
ง้อ
โอ้ยตัวนึงอีกอ่ะ
เออ ฮะ
ไอ้ล่ะเดี๋ยวจะไป
อ่า
เอา
ไทยเลย
ที่ดีแท้
ได้ตัวเหรอพ่อใหญ่
เนี่ยตัวสองโอ้ใส่ถุงนึงตัวต่ำนึงนี่ล่ะ
พี่พี่แล้วมันมันขึ้นอยู่ทางหลังแหพี่
ถุงลงมาให้ลาง
ท้องประเทศด้วยกันเลยติ
เออ
ถุงปุ๋ยมาไว้เยอะนะ
ท้องปุ๋ยน่ะเล่าเล่าลง
นี่นี่ถุงปุ๋ยมาแล้ว
ออกได้ไหมตัด
ได้พวกป่าเลยดิ ได้
ว่าให้พกผ่าเราให้ถุงปุ๋ยนั่น
ตัวนึงแลนหนีตัว
ยังได้
ไปเลยนี่
นี่พ่อใหญ่มาใส่
สองตัวสามตัวพุ่นน่ะ
ป้าไม่ถูก
โอ้
มันเป็นพวก ใส่ปลดไม่เป็นเงี้ยนี่มัน มันวางบ่ทันที่ว่าปลด
ทั้งป่าตองทั้งป่าไทย
อืม
ไม่
ลูกมันแดงเต็มมากัดข่อยหั่นว้า
เอามาอยู่ซุมื้อคือบ่มี
ปล่อยมันมา
มันมีหยังกัดข่อย
อ่าเป็นตัว
โอ้ยข่อยอยากอาบน้ำ ฮ้อน น้ำบ่ละข่อยอาบให้หมู่เจ้าเลยกัน
น้ำมันจะอาบไหมเพิ่นผ้าอาบน้ำติ
อ้าบ่ข่อยก็สิบ่มีแนวนั่นเนาะ
ก็ถือตัวถึงมัน
บ่
โอ้ ตำขาข่อยไม่ซื้อเจ้าไหม ว่ามันหือไหมไหม
เฮ้ยตำกับตาหือใหม่พุ่นเนาะ
ร้อยบ่ไม่เบิดแล้วมันก็ไป
เออมันจักว่าไปไสแหน่แล้ว
มองเพิ่นล้อมซ้ำต่าง
โอ้หลุดไป
เอาตัวได้ฮะ น้ำบ่ออกเรียกว่าบ่
เอามาใส่ให้พ่อใหญ่
โอ้ผีตัวนึงอีกอะเว้ย
โอ้ย
ตับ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 ก็
ตัวกันลอยล่าง
อืม
อุ้ยพ่อใหญ่ บักลัง
ตกรถ
เฮ้ยมันดามน้ำมันฮ้อน
สิกิ่งลงหันเรามึง
ปะตองไปตลาดกัน
กันนะพ่อใหญ่
นาน
ตัดตอง
นี่คืออีไทย
อยู่ในผกผ้าบ้านพี่น้องเอาออกมา หลุดลงน้ำซะล่ะ
นี่
ปูน เอาออกมาอีก
เดี๋ยว
ว่าหลุดแล้วตัวนี้แม่ผมยี่มันนี่
ใส่กันน่ะ
พูดอ่ะ
อุ้ยพี่น้องจะว่าเลียกำมือ เอาแนวมัดใบไปไง
เปลี่ยนแหกัน
ไว้พี่ดังเพียง
เนี่ย บ่เปลี่ยนแหก็ไม่พอ
นี่ นี่นี่นี่พ่อใหญ่เสียไปหักหัก
แหดังนี่มันบ่มาน แหบ่มาน
แปลง
ของใหม่อยู่นี่นะบ่
ให้มันอยู่หันละอย่าสุกเดี๋ยวก่อนนี้ไปตึก
ได้ตัวไป
นี่ตัวหนึ่งละไปใช่
อืมพอสุกก็ได้แล้ว
ก็กองใหม่นี่ที่นี่นี่
กองไม้เล่าลงมือนั่นล่ะ
เออเนี่ยพูดอะ เปียก
เออ
กองกึ่มอยู่เปียก เอาออกวะนี่
เอาออกโลดบ่ออกกะสิตึกได้ติเนาะ
อย่าตุงยีกะเฮ้ย กูจะตัวได้แน่
โอ้ย คือจังได๋เนาะ
ไปเมียมใส่สับไหน
หลาย กองกึ่ม
ตวง ต่ำไปทางขาพุ่น โธ่ ปะตวงลาบแล้ว
บ่ตัวใหญ่คือมื้อนั้นเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่ท่านเขา
ลงฮอดน้ำบ่ล่ะ
มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ตรงหัน เดี๋ยว ตัดตัดตัดนี่ตัว นี่นี่ ไปใช่ละโอ้ยโอ้ย ไปไทยที่บ้าน
มือ
ตวงคือเก่า
เอาคือว่าไปไทย
หวานไปไทย โอ้ หลุด ได้ละ อยู่กลางๆเหียไปไหม คุณตัวนึงไพ่อยู่
มาไผ่เป็นตาตัวใหญ่แท้
ตวงตัวนี้ตัวใหญ่ไป เพื่อปล่อยตะปะตวงกับข้ากับปะ
โอ้ผลเฟียอยู่น้ำด่างพุ่น
เออค่อยเอาเถอะเนาะ
ได้ ได้ไปไทย
เดี๋ยวเอาไม้กวางนี่ออกก่อน อันหยาอีกว่า มุน
อืมขึ้นอยู่
ได้ละ
ขึ้นอยู่รอฟัง
ปลาถึงหลายตัวที่ยึดพื้นนี่ พุ่นไปถึงอยู่กลางๆพุ่น กลางเหี่ยว ปลาถึงมันไผ่ตีนของ
ปลาอย่างนี้ของว่า
ตำก่อนปุ๊บปัดปุ่นไหม ไม่
ปลานี่คือบ่มีตัว
มีป่างี้ปะ
อืมแต่ปลาตอง
ตอง
พ่อลาบเลยห้องตัวเดียว
อืม
นะ
นี่พี่น้อง
ปลาไหลดีว่ะ
ไปไล่ได้ไหม นั่นโอ้พี่น้อง
เออปากกาใหญ่ไหม
อันบ่แม่นนั่นปลาเต็มกระติกเด้อพี่น้อง <laughs> มีตั้งใต้น้ำแข็ง
เพราะให้งานก็เป็นตัวของ
ตั้งหลังกับปลาหมดละพี่น้อง
<laughs>
ปลาหมด
ปลาเบิดว่าติ
เออ ข้างข้างยังก่อนพ่อยังโถ
เดี๋ยว
ปลาตกลงมาทางนี้ตัวหนึ่งทางเสือเสียหอยละยาง
นั่นนั่นดินอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเอา
เออทางเราเห็นอยู่
อืม
เอาไปเย่
โอ้แม่คือที่ไหน
ไหวหูว่าใครถึงอยู่
เปิด
พี่มาละ
ทุกไปมีแต่ปลาตองหน่อย
ใส่ล่ะ
เนี่ยมันสิรอดตาเลย
พี่น้อง พ่อเย็บปลอมได้อีกแล้วเนี่ยถุงพ่อใหญ่
ท่านนี่ใส่ดอก นี่เหียอยู่ เอาเอาไปก่อน
เอา
เอาใส่ทั้งหมดก่อน
ตายพอดีปลา
นี่เหียใส่น้ำแข็งก่อน
เป็นจั่งใดพ่อใหญ่
ถึงอีกแล้ว
มันมัน
ได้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 บ่ผิดพลาด กำลังอยู่เต็มกระติกแล้วปุ๊บเดียวนี่ลุกเดียว
อ่าแล้วอยู่นี่ไม่ จากไม่
โอ้ สายไฟมาขวดกันอยู่นี่
นี่นี่
โอ้วันนี้จากพยังสุขแล้วไปอยู่ใหม่เนาะ
นี่หนีแต่ปลารถ
<laughs> พ่อใหญ่สุกได้แตะปลารถเลยได้แตะใหม่พะนะ
เอารถแห่
เอาก็มีล้อรถ
โอ้ ผ้าก็สำคัญนี่หรือผ้าทุกคนพูดได้เดี๋ยวนี้
ใส่เด้อนี่ปลา
ในพกผ้าไปแล้ว
ไหว
ที่ข่อยว่าท่านเอาตะเวียนยานมันเน่า
<laughs> พอสุกบ่ท่านเอาตะเว้นย่านปลาเนาก่อนว่าซั่น
ปลาเน่ามัน
เออยามสิ
รอจะคู่
ยามสิขึ้นจังเอาว่าติ
เนี่ย จังได้สดตัว
เออ
กูเปียกตัวนี้โอ้ย
จักโตแล้วพ่อใหญ่เด้อนี่
จะจับได้สองแล้วเพีย
โอ้
ตำตีนอยู่หันปุ๊บปัดปุ๊บปัดอยู่
ว่าไม่จับไว้สี่โตห้าโตไหม
โอ้ย เอาในในพกผ่าใส่อุ๊ยเปียกตัวนี้อีกอะเว้ย
เอา
เดี๋ยวไปเก่งใส่เรื่องเขาด่า
พ่อใหญ่ จะเอาถุงไปซักไว้พุ่นไปหยัง
หัว ใช้พกผ่าได้แค่หลายตัวอยู่
อันนี้ซึกนะ
พี่น้อง
อันนี้ซึกนะปลาอย่างเขาเด้อ
อันนี้หัวกันเน็กตีนเนาะ
ไปไทย
อ่ะ
เอางัดออกมาบัด
มีการแล้วเป็นใส่ของเป็นอมไป
อีกตัวนึงอีกอ่ะ
พุ่น
เดี๋ยวเปียวอีกอยู่
อันนี้อมปลาเข็งไว้พันดีทานใส่ของ
น่ะ
เออโอ้
เห็นไหม
เดี๋ยวเปียวอีก
เอาออกข้าว ทางนี้ปลาบ่มี
เอา
เออตึกเลยก็มีสมองละ
มีทางสุด เดียวพุ่น
มาทางพี่ไว้สุก
ไปไปไป
เอา
แถวผาแหลม ง่ายมองดอก
ก็บอกถุงปลามานำล่ะ
โอ้ยปลาตอง
เดี๋ยว ว่างานมีปลามีปลาสลิดตัวเดียวปลาไทยตัวเดียวใส่ ใส่สอบปีก็ได้ดอก
เอามันว่ามันปลาหมุดลงน้ำไผ่ปลอมแม่วังหันไหม
ออกจากถุง
<laughs>
เข้ามาก็พอกันรถเว้ย
เออ
มันออกจากถุงดิ ร้านมาก่อนไม่ถึงจะได้เอาพี่ดอก
อืมนั่นแหละตกใส่มุมมุมนั่นแหละท่านมีผู้ตึกอยู่
เอา น้ำอีกแล้ว ลาดมาที่
เฮีย
โอ้ปลาตองไง
ต้องแจ
หลังเขียวสิบะ
เฮ้อ ไอ้ตัวนี้นี่หันเลย
กันนะ
ความแข็งเลย
มาอีกแล้ว
เราไปใช้หมดแดงหรอก
นั่น
โน่นนี่ โน่นนี่อึดหมดแดง
มุดถึงอีกแล้วมุดน้ำดีไร
โน่นนี่อึดมดแดงเสียละเกิน
เนาะ แต่เห็นเพิ่นมาแย่อยู่เด้
แม่ยังจะห่างห่าง
อุ้ยตัวนี้อุ้ยไทยไทย แม่งไปเสียละ
เดี๋ยวมันกับปลาพี่
โอ้
เอาเจาะมันกัน
เดือดเดือดตำกันอยู่ ทางนี้เนาะปอป้องกันแล้วเนาะ
โอ้โห คืออยู่ตรงนี้
เอาหมดอีกแล้ว
โอ้ยเสียตัวนี้นะ โอ้ เสียตัวไหนน้ำบาดนี่
บางหันนั่นนี่ใหม่ดิ
นั่นแหละ
บ่อยู่ในผาล้าน มันอยู่ในล้านอยู่ ใช่ไหม โอ้ย
จับตาไปเลยเดี๋ยวบ่ได้หลายตัว เบิ่งแม่นี่บาท
โอ้
<laughs> สองแม่จังได๋สิลาบกินเบิด
เออแต่แม่ไงติพ่อ
เออ
พุ่นน่ะ
อ้า
มันสี่ลาบเนี่ย
เออ
จะว่าหลังเขียว
โอ้ บ่แม่นหน่อยตัวนี้นี่นี่
อืม
ไปไทยถึงตั้งถึงตั้งยุ่นไปยังไงวะ ต่ำกันเหมือนผืดอยู่นี่ ผากับผาผู้ โอ้
มันข่อยก็บ่มันเขียนมันนี่
มาเขียนอยู่นี่ตัวนี้
มีปลาเนี่ย มันคือหกวะ
ตัวนี้ที่ต่ำอยู่ ปอดป้องขาดรถแหก็บ่ได้คืนดี อย่าตัวนึงอีก ปลาไทยปลาไทยปลาเมมุย ออกตาไปเล้ย
โอ
บ่ได้มุด
<laughs> เนี่ยรุ่นนี้ออกตา <laughs> เพิ่นปวดไง
บ่ได้มุดเอาปลาเกี่ยวจนผมแห้ง
เออ
<laughs>
ผมแหงแล้วเด้อทางหนึ่ง
<laughs> ทางหนึ่งจนบ่ได้บ่ได้แห้งทางหนึ่งผมแห้ง
ทางหนึ่งเป็นวัดแล้วบาดนี้
ตายตายมันเป็นนี่เลย
เป็นวัดแล้วทางหนึ่ง
ทางหนึ่งผมแห้งทางหนึ่งผมบ่แห้ง ไปไปอยู่
โอ้พี่
คือบ่เข้าไป อยู่ข้างป่า
ตึงตึงตึงอยู่ว่างนี่มันหลบไปไหนสินี่
อืมพ่อใหญ่บุญขึ้นว่างนี่
เออเขาก็ตึกอยู่จังซี่ล่ะ แต่ว่าก็ได้ตึกเทีเดียวนึง ไรหวา ทางไหนเหมือนน้อง บ่นั่นมันไงดิ โดนหมดดิจังพอมันดิ แลน แลนหมดเร็วอยู่นี่ ปัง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 อยู่
เอ้า บ่อนอยู่ในถุง
นี่พอปองแก่เลย
ไปไปยัง
นี่
แม่ไงเลยติ
นี่พกผ้ากับพ่อพกผ้า
อุ้ยกันนะ
ว่าน่ะปลาไทยปลาเมมุยแล้วบัก
ขั้วตะขี้แบบนี้
เพีย มีกอกหนึ่งอีกบ่ดิอุ้ย
โอ้
เดี๋ยวจะไม่หลุด นาน
ใส่ผกผ้ามาพร้อมพี่น้องเอ้า สองติ
สองไปแล้ว
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่
พูด
อืม
อ่ะ โอ้ เอาจากบาทกัน เหมือดไป ถึกหลายตัวอยู่ มีแต่ปลาแม่มุยอย่างเดียวเลยบุนี้ไหม เอ้า มาบ่อนเซ็ก กับเหนียงคักเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ค่อยเถือมันใกล้กันอยู่
<laughs>
อืม
เนี่ยตัวปลาไหม
เอ้ยปืด
ตะมันแท้
สามตัวสามสิบบาท
เนี่ยจอกัน
สามตัวสามสิบบาท เอาไปไปไปหลายตัวเดี๋ยวเราเสียให้สามสิบบาท
บ่ให้อีกดิบ่เนี่ยเฮียอยู่ในพี่อีกดิบ่เนี่ย
เออ
อ้างใส่พกไว้พร้อมพร้อมกัน
สามพุ่นล่ะอยู่ในนี่อ่ะ
อ้าง
พี่น้อง
นี่แต่ปลาแม่มืออย่างเดียวเลย พูด
พุ่นอ่ะเออ พุ่นอ่ะ
เต็มติ๊กเลย
พูด
พุ่นอ่ะโอ้เอาไงออกมาอีก
<laughs> ปลาพุ่นนี่ดีแล้วหนึ่ง
ปลา
มันโลปลาอยู่
อืม
มันบ่ดีแล้วหนึ่งยามมันมุดมันดันขึ้น
เออ
แม่นมันดันขึ้นน้ำเลย
ขาผากเคิน
โอ้เบิ่งอีกนะคันบ่มีก็สิฮื้อตัวบัดนี้นะ
อืมพ่อใหญ่ขึ้นยืน
มันก็สิขึ้นอยู่แล้ว ขึ้นยังข่อย ไม่หลายตัวหรอกมันอาจสิเบิด
พี่น้อง บนตัวใหญ่ก้อนหมูเลยติ่นไหม
แม่น
ป๊าด มากันนี่ได้อพ่อใหญ่ เอาปลาออกกัน เพื่อนพี่น้องว่าตายอยู่เพื่อปลอมหาพอเห็น เอ้ยตัวปลาไหม สิละปีนั้นเฮาไปหากับสุดใจแกงสีที่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
แต่จังสีเลย
ขวด
เป้าจำปานขาวงามรถไม่มุย
งุมหาบ่เห็นเนาะ
ปืดเอา
ก็น่าพ่อใหญ่
ขวด
พูดอ่ะเอ
ปาด้
ยตัวปลาพี่น้อง
นี่นี่เออใช่ปื
พูดอ่ะ
ด
นี่เด้หมู่นึงอีกไหม นี่อีกกูนี่ล่ะ
โอ้
ขวดน่ะ
ปา
โอ้ปลาตองไหม
<coughs>
ปาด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 ปา
ตึกเหี้ยบัดเดียวนี้มันถึกหลายแต่ตอนนี้ตอน
ปาด พี่น้อง
เนี่ยบัด ว่ามันเอาหมดแล้วงุมมันเดี๋ยวบ่เดี๋ยวมันสิมีอีกอยู่ดิ
ปาดโอ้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 ทิกลงลางได้ไปยัง
ก็เลยฮื้อ
ป๊าดบ่ได้ปลาตองไหมมุย
โอ้ย
ไม่ล่องไปแล้ว
ตกนั่นดิ
จะใส่พอหอยเรื่อง
โอ้ยทิกนี่เนาะบัด
ทิกแม่จับกระติกแม่ ทิกทิกทิก พ่อใหญ่ปอมแล้วทิกบ่เป็น
ให้ก่อน
นะพี่น้อง
มันก็อายเย็นอยู่มาด้วยกันได้ไหม
ครับมื้อนี้เฮาก็สิกินข้าวกินน้ำด้วยกันเด้อครับบัดนี้ งานเฮาก็บ่ทันแล้วทันทั่วดอกเดี๋ยวว่าเฮา กู้ด่างกู้หยังแล้วเฮาก็จังสิ มีปูมีปลาสิได้สำเร็จก็จังว่ากันสิถึงสำหรับมื้อนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ